กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำผลกาวินตี้ตื่นปรับใหม่ไปทำการลงดัน normal เดียนั่นเองทุกคนนะ ก็เป็นผลกาวินตี้ตื่นทุกคนนะที่คนไม่นิยมใช้เท่าไหร่ทุกคนนะสำหรับเจ้ากาวินตี้ตื่นนะเออเพราะว่า skill มันไม่ค่อยจะดีหรือเปล่า ก็ดีอยู่ทุกคนนะ skill ก็จะแรงมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาโดนปรับอีกทุกคนนะ ปรับให้ skill มันใช้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ skill ที่โดนปรับก็คือ skill V กับ skill B เนี่ยทุกคนมาทำการใช้ดูแล้วกันทุกคนนะมาโอเคมา skill V ผมนะก็เมื่อก่อนทุกคนนะ skill นี้เออตอนเราใช้ไม่ทุกคนนะแล้วอยู่นิ่งนี่ทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วทุกคนนะนี่คือสามารถที่จะเดินแล้วก็ใช้ skill อื่นได้แล้วทุกคนมาทำการใช้ดูทุกคนนะ skill V คือเห็นไหมทุกคนนะเห็นไหมทุกคนสามารถเดินได้แล้วทุกคนแล้วก็กด skill อื่นไปได้ด้วยทุกคนเห็นไหมเคียวก็กดได้ทุกคนนะเมื่อก่อนนี่คือไม่ได้เลยทุกคนนะเมื่อก่อนนี่คือต้องรอให้อุกกาบาตตกลงมาเสร็จก่อนทุกคนถึงจะใช้ skill อื่นได้เนาะถึงจะเคลื่อนที่ได้ทุกคนนะมานั้นเนาะบอกเลยว่าดีมากทุกคนนะครับปรับมาเนาะเออนั่นน่าจะ combo ให้ดีนะผมว่าคือเป็นทุกคนนี่แล้วก็ B ต่อทุกคนนะแล้วก็ขาดำแล้วก็เคียวต่อแบบนี้ทุกคน เฮ้ยโกงมากเลยนะผมว่าเด้อเขาปรับมาเนาะเออคนก็น่าใช้เยอะขึ้นนะผมว่าโอเคไปทำการลงดันเลยละกันทุกคนนะมาทำการลงเลยละกันทุกคนผมก็จะเจ้าเคียวทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าสร้อยเรือนะแล้วก็จะเป็นเจ้าขาดำทุกคนนะแล้วก็เจ้าผลกาวินตี้ปรับใหม่ของเราเองมาลงดันเลยละกันทุกคนไปเลยก็จะเป็นดันระดับ normal เลยทุกคนนะลงคนเดียวฮะไปเลยเย้โอเคมาลุดัน normal ไปเลยละกันทุกคนนะผมก็ลงคนเดียวทุกคนนะมามาดูว่าจะผลกาวินตี้ปรับใหม่ที่จะลงดันได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะโอเคทำการกดสตาร์ทเลยละกันทุกคนนะมา wave ที่หนึ่งฮะทำการรอเอ้ยมันนี่มาได้เลยมาทำการรอแล้วกันทุกคนนะ combo ทุกคนนะ V กับเออ B เนาะเออแล้วก็เคลียร์ต่อทุกคนมา wave ที่หนึ่งฮะมามาเลย skill V คือแล้วก็ B ต่อเอากด B ติดเอาเอาเอากด B ติดโอเค B ไปละอืมนี่ทุกคนนะ combo สอง skill ทุกคนโคตรเถื่อนทุกคนนะผลนี้เนาะเออโดนปรับมาคือโกงมากๆนะผมว่าเออมา wave ที่สองแล้วทุกคนนะเมื่อกี้คือไม่ทันได้เห็นนะโอเครอใหม่ทุกคนนะ skill ขยะ cooldown ช้านะโอเค skill V ทุกคนนะรอก่อนรอรอ B ก่อนนะ V แล้วก็ B นี้ทุกคนเฮ้ยโอ้โหคนรู้ดีไม่ตายมันรู้ไปทุกคน โอ้โหวงก็จะกว้างมากเลยทุกคนนะสำหรับผลกาเวนตี้เนาะเฮ้ย โคตรตึงทุกคนนะ combo กันนะเออคือนี่อ้าวแล้วก็ skill X นี่คือยัง bug เหมือนเดิมทุกคนนะ bug เออระเบิดจากตัวเองเหมือนเดิม เออโอเคเรียบร้อยทุกคนนะที่สี่แล้วทุกคนมาทำการ combo เหมือนเดิมทุกคนนะ combo V B แล้วก็ X นี่ทุกคนโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหทุกคนโหดมากเลยทุกคนเออผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีคนใช้เยอะขึ้นทุกคนนะสำหรับเจ้าผลกาเวนตี้ตื่นนะคือนี่ว่า skill เขาแรงมากเลยทุกคนโอเคแล้วก็เจอ mini boss แล้วทุกคนนะมา mini boss ที่ใช้ค้อนมาเจอ combo กันนะ combo คือปุ๊บนี่เป็นไงมาทุกคนนะ อะไรวะเนี่ยเต็มจอหมดเลยคือจอสั่นรัวๆทุกคนนะนี่ขออภัยด้วยทุกคนเรียบร้อยฮะบอสตายแล้วทุกคนนะ mini boss wave ห้าเนาะไม่เอาอ่ะทุกคนโคตรตึงทุกคนนะคือไปเลย skill X อืมโดนสักทีนึงเป็นไงล่ะแล้วก็ V ผมนะ V V B เอากด B ไม่ติดอืมโอเค B ติดแล้วทุกคนนะนี่เรียบร้อยฮะ wave ที่เจ็ดแล้วทุกคนโอ้โหโหดมากทุกคนนะเท่มากเลยทุกคนอลังการมากเออ skill รวมกันทุกคนนะอลังการทุกคนเลยนะโอเค X อืมอุกกาบาตทีแล้วก็เคียวแล้วก็ V แล้วก็ลงไปใช้ Z ต่อนี้ทุกคนด้วยไง combo ได้ทุกคนนะเฮ้ยโอ้ค่ะประมาณนี้ทุกคน wave ที่แปดแล้วฮะปุ๊บแล้วก็เคียวแล้วก็ เรียบร้อยฮะ โคตรเร็วทุกคนนะใช้เวลามาแค่สองนาทีสี่วิเองนะโอเคมา wave ที่เก้าแล้วทุกคนนะโคตรเร็วเว้ยคือ เร็วจัดโอเคมาดูหน่อยปุ๊บแล้วก็ลงไปใช้ Z ต่อโดโดแล้วก็เคียว โหดมาทุกคนนะแล้วก็เคียวเรียบร้อยฮะ wave ที่สิบแล้วฮะโอเคมา wave ที่มี mini boss สองตัวนี่ทุกคนมาเจอผลการที่ตื่นปรับใหม่แล้วกันนะบอสมาเจอหน่อยคือนี่นี่เป็นไงปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอ้โหโอ้โหคนดูโอ้โหทุกคนนะจอสั่นต้องขออภัยด้วยทุกคนนะผลนี้มันอลังการมากเออดูทุกคนบอสครึ่งหลอดแล้วฮะเออแล้วก็ไม่โดน <laughs> skill Z ไม่โดนนี่มาหน่อยแล้วก็ X ครับผม นี่ไงเรียบร้อยฮะได้หนึ่ง gem ด้วยเฮ้ยทุกคนเอาว่ะเจ้าเรามาแค่สองทีสี่หกวิทุกคนในการจบ wave ที่สิบเนาะโอเคเราขอแต่ไปตอนวิยี่สิบไปแล้วกันทุกคนนะแต่ไปรูปนะวิสิบทุกคนนะมาดูกันว่าเราจะไปถึงหรือเปล่าทุกคนน่าจะถึงเลยนะโอเคไปเลยวิที่สิบไปเลยโอ้คิวมาวิที่ยี่สิบแล้วทุกคนนะใช้เรามาเก้าทีอีกสามสิบห้าวิทุกคนนะมาเวที mini boss ไปสิเป็นบอสทุกคนนะบอสสามดาบมามาเจอกาเวนตี้ตื่นปรับใหม่แล้วเป็นไงครับ combo มาเลยอือหือตัวโอ้นี่ไงไม่โดนไม่รู้ไปทุกคนนะครับ เออโดนทีนึงแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ combo เคียวแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ขาดำขึ้นเป็นไงทุกคนโคตรผิวทุกคนนะเออ skill มันแบบดีมากทุกคนนะปรับใหม่สำหรับเจ้าผลแควินตี้ฮะคือผิวมาทุกคนนะคือเป็นไงปล่อย skill ก็หนีต่อเลยทุกคนไม่ต้องรอมันใช้เสร็จนะเรียบร้อยทุกคนดูดิเหลือแค่บอสเดี๋ยวก็เหลือมอนอยู่นะ มาโดนโดนแล้วก็ปึ๊บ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 ล้มไปทีนี่ไอ้เคลียร์แล้วก็ขึ้นขึ้นนี่โคตรผิวทุกคนนะเฮ้ยนี่แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็โดนหน่อยแล้วก็บีผมบีไปเลยบอกเลยว่าอลังการมาทุกคนนะนี่ ดูทุกคนนะเฮ้ยเลยเฉพาะตัวเดียวแล้วทุกคนนะเอาว่ะคือโอ้โหฟันแรงไอ้บอสฟันแรงอยู่ทุกคนนะฟันแรงเหรอเราอะฟันแรงอย่างนั้นหรือมาสิมาสิคือมา skill V แล้วกันนะแล้วก็ X แล้วก็ Z เรียบร้อยทุกคนนะใช้เวลามาสิบนาทีอีกสามสิบเก้าวิทุกคนนะในการจบ wave ที่ยี่สิบเนาะได้ผลกาวิตี้ตื่นคนแล้วก็เคลียร์นะเฮ้ยเอาอ่ะทุกคนโคตรตึงอ่ะนี่มาโอเคแล้วขอตัดไปตอน wave ยี่สิบห้าละกันทุกคนนะแต่ไปลมนะ wave ยี่สิบห้าทุกคนตัดไปเลยเย้ โอเคมา wave ยี่สิบห้าแล้วทุกคนนะมาใช้เวลามาสิบสี่นาทีอีกสิบสี่วิทุกคนนะในการมา wave ยี่สิบห้าเนาะคือโคตรเร็วทุกคนนะคือไปเลยกาวินตี้ตื่นปรับใหม่ตอนนี้เราก็เจอบอสทุกคนนะบอสที่ใช้กระบองไคโดเนาะผมเรียกว่าบอสนี่เขาจะโหดมากเลยทุกคนนะแต่ก็ไม่โดนทุกคนแม่ทุกคนนะวันนี้มันแบบพิ้วมากเลยทุกคนนะโดนปรับมาใหม่เนาะเออไม่ยืนเออแล้วทุกคน <laughs> ตอนตอนเราใช้ skill เนาะอืมบอกเลยว่าใช้ปุ๊บหนีปั๊บทุกคนนะบอกเลยเออมานี่บอสกระบองไคโดเดี๋ยวจะสู้ผลกาวินตี้ปรับใหม่นี่แล้วก็พิ้วกว่าเดิมด้วยฮะนี่ทุกคนเป็นไงบอสใช้ skill ไม่โดนเลยทุกคนนะคือโดนเป็นไงผลกาวินตี้ตื่นพิ้วกว่าเดิมบอสเจอหน่อยแล้วก็ โอ้โหทุกคนบอสฟันแรงบอสฟันก็ยังแรงมากเลยทุกคนนะโอ้โหจะตายได้โอเคมาเลยคือบอสสามตัวแล้วทุกคนนะเฮ้ยเร็วมาคือนี่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหจิบหายก็โดนโดนฟันโดนฟันตาย โดนฟันตายทุกคนนะแต่ก็ skill X นี่คือไม่ใช่ skill Z คือเออยืนนิ่งเหมือนเดิมทุกคนนะยืนนิ่งนะตอนใช้ skill ทุกคนนะเออผมเผลอกดใช้ทุกคนขออภัยด้วยทุกคนนะ เดี๋ยวเป็น skill Z ทุกคนนะตายเพราะ skill Z ตอนเนี้ยเออปึ๊บปึ๊บ combo คนนะ combo แล้วก็บีตัวหอเป็นไงโคตรตึงอะนี่บอสตายไหมนี่ไม่ตายไม่รู้ไปเออไม่ตายอีก skill Z กัน skill นี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนนะผมว่าอยากให้อยากให้เขาปรับอย่างเลยทุกคนนะปรับอีกนะ skill Z เนี่ยโอเคมาเราขอแต่ไปตอนวิสามสิบแล้วกันทุกคนนะแต่ไปลมนะวิสามสิบทุกคนนะแต่ไปเลยเย่เจอหน่อย โอ้คีผมมาวันที่สามสิบแล้วทุกคนนะมาเดี๋ยวหมูเดี๋ยวมาวันที่สามสิบมาทุกคนนะผลกาวิตี้ปรับใหม่ฮะคือตื่นด้วยไปเลย combo นี่โอ้โหเต็มหมดเลยนี่มีแต่อุกกาบาตทุกคนนะตกเต็มดันนะเออตึงมาทุกคนนะแล้วผมก็จะตายชิบหายทุกคนนี่ดูลงมาก่อนทุกคนผมจะไม่ใช้ skill Z เลยนะเออผมหลับจำแล้วทุกคนนะผมจะไม่ใช้นะ มา skill V แล้วก็ X แล้วก็ combo ไปเลยโคตรตึงทุกคนเรียบร้อยไหมอืมฮึบนี่ไงเป็นไงโคตรตึงทุกคนนะพิ้วมากเลยทุกคนเออเป็นไงทุกคนนะบอสฟันไม่โดนนะเมื่อกี้อืมไม่โดนหรอกบอสนี่เราพิ้วเกินยังไงล่ะแล้วก็จะไม่ใช้ skill Z ด้วย <laughs> ของกาวินตี้นะอืมเพราะมันอยู่นิ่งทุกคนนะเอ้ยมา skill V แล้วก็อึ๊บ ปุ๊บโดนแล้วก็ ไม่โดนมันรู้ไปทุกคนแต่ก็ไม่โดนเออโดนอยู่โดนอยู่มาฮึบนี่โอ้โหทุกคนโดนปาดเมื่อกี้มาเลยนี่ไง X แล้วก็อะไรต่อแล้วก็ Z แล้วกันนี่ Z เลยนี่โอ้โหโดนปาดทุกคนนะมาสิบอสฮึบนี่ทุกคนบอสก็ครึ่งหลอดอยู่ทุกคนนะบอสไคโดนะไม่สิไม่ครึ่งหลอดทุกคนจะตายทุกคนนะเอ้ยบอสไคโดจะตายแล้วทุกคนนะเอ้ยเอาว่ะคือโอ้โหโอ้อะไรเมื่อกี้อ่ะเรียบร้อยทุกคนนะบอสกระบองไคโดฮะเรียบร้อยคนเหลือแค่บอสอยู่ลูกตัวเดียวแล้วทุกคน เอาว่ะคือ คือ นี่ combo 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 อือหือ combo ตึงมากผมโดนมันฟันชิบหายแล้วโอเคดีนะออกทันโอเคคือ นี่ไงแล้วก็ปุ๊บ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 โดนโดนแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ บีแล้วก็ Z ของเคียร์แล้วก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเป็นไงทุกคนเฮ้ยโอเคผมเราขอตัดไปตัวใกล้ตายละกันทุกคนนะแต่ไม่รู้นะตัวบอสใกล้ตายทุกคนตายไปเลยเย้โอเคนี่บอสใกล้ตายแล้วทุกคนมาทำการพิชาทุกคนด้วย skill X ไม่ตายคนมาพิชาด้วย combo แล้วกันนะ combo V กับ B ทุกคนนะ combo เกมที่ตื่นเนาะโอเคมาเลยคือปุ๊บ มาทุกคนนะมาแล้วโอ้ทำไม V ต้องทำไม V ต้องนะไม่เป็นไรทุกคนนะมา โอ้ไม่ตายว่ะคือ พับเรียบร้อยทุกคนนะ skill X เก็บไปฮะเรียบร้อยทุกคนนะใช้เวลามายี่สิบสามนาทีอีกสิบวิทุกคนนะแล้วก็ตายเป็นชีวิตด้วยทุกคนนี่คือผมผ่านนะเออผ่านละขออภัยทุกคนนะโอเคผ่านแล้วทุกคนโคตรตึงโอเคผมก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับการนำผลกาวิตี้ตื่นปรับใหม่ไปลงดัน normal คนเดียวนั่นเองทุกคนนะก็ผ่านทุกคนนะใช้ได้เลยทุกคนนะสำหรับผลกาวิตี้ตื่นนะโดนปรับมาทุกคนนะบอกเลยว่าผิวขึ้นเยอะเลยทุกคนนะผลนี้นะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนทุกคนเมื่อก่อนนี่คือแบบยืนแบบเออๆเลยทุกคน ยืนแบบนิ่งๆเลยทุกคนนะนี่คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนนะเมื่อก่อนนะแต่ว่าตอนนี้แบบรักเลยทุกคนนะผลนี้นะประมาณนี้ทุกคนแนะนำเลยทุกคนนะถ้าใครจะเอาไปลงดันช่วยเพื่อนเนาะหรือว่าวง เอ แอล อี มันก็จะกว้างมากเลยทุกคนนะเห็นไหมโดยเฉพาะ คิว วี กับ คิว บี เนี่ยกว้างมากเลยทุกคนนะแล้วก็อลังการมากทุกคนแล้วก็เท่มากด้วยทุกคนนะประมาณนี้ทุกคนโอเคโอเคผมคิดว่าพอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะลงช้านะทุกคนนะขออภัยด้วยทุกคนบ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย